น้องหมิวนี่ชอบอาหารอีสานไหมส้มตำลาบเลิบน้ำตกเนี่ย
อุ๊ยมาค่ะชอบมาก
ชอบไหมส้มตำตำนัวตำซั่วตำแตงนี่ได้ไหม
ปลาร้ามาเลยค่ะ
จะพาไปร้านอีสานร้านหนึ่งครับแต่ไม่ได้อยู่ในอีสานนะอยู่ที่สมุทรปราการครับแต่ว่าร้านเนี่ยเวลาแม่ค้าเนี่ยจะเสิร์ฟอาหารแล้วเรียกชื่อโต๊ะลูกค้าเนี่ย
ค่ะ ทำไมคะ
สะดุ้งกันหมดเลยฮะไม่รู้ว่าจะสะดุ้งเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะอ่ะไปเลยฮะไปรอชิมพร้อมกันเลยครับพาคุณผู้ชมไปร้านลาบแห่งหนึ่งครับตั้งอยู่ริมถนนเทพรัตน์ขาออกหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับนี่ฮะไปเจอพ่อครัวกับแม่ครัวนะฮะโอ้โหมือเป็นประวิงนะครับก็ร้านแห่งนี้ครับบอกแบบนี้ฮะตอนนี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่าแม่ค้าเจ้าของร้านฮะมีไอเดียเก๋ๆครับเอาชื่อคนดังและข่าวใหญ่ๆมาเขียนป้ายตั้งเป็นชื่อโต๊ะแทนการเรียกอันนี้ของโต๊ะหนึ่งนะอันนี้ของโต๊ะสองนะ
อืม
อันนี้มันมันธรรมดาไปเออเอาชื่อคนดังเอารวมไปถึงข่าวดังเนี่ยมาเรียกชื่อโต๊ะแทนนะครับทีมข่าวก็เลยไหนๆทราบว่าเอ้ยร้านนี้มันดังก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับก็พบว่าภายในร้านฮะเจอเนี่ยฮะเจอเจ้าของร้านนะก็กำลังทำเนี่ยเมนูให้กับลูกค้าอยู่นะครับแล้วก็พบว่ามีชื่อคนดังติดตามโต๊ะจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นบุ๋มปนัดดานี่พี่บุ๋มเนี่ยอ่า
ธรรมดาไปเชยไปใช่ไหมคะ อุ้ยพี่บุ๋มพี่บุ๋มสวยค่ะ
อันนี้ดังยังดังยัง
ดังนะพี่บุ๋มมาก
อ่า เดี๋ยวจะมีดังกว่านี้ฮะเอ๋ปรีนาอ่านี่คุณเอ๋ก็มีเหมือนกันอันนี้น่าจะดังกว่าฮะลุงป้อมพร้อมลุยโอ้โหนี่ชื่อโต๊ะหรือว่าชื่ออะไรฮะอันนี้ครูปรีชาก็มีเหมือนกันฮะแล้วยังมีฮะลุงตู่ไงจะใครล่ะเลิฟทุกคนโอ้โหชื่อเรียกแต่ละโต๊ะนี้มันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินเหลือเกินนะนอกจากนี้ฮะยังมีชื่อบุคคลที่ตกเป็นข่าวในคดีดังของประเทศครับไม่ว่าจะเป็นครูปรีชาในคดีหวยสามสิบล้านเมื่อกี้ไงที่เราให้ดูใช่ไหมฮะยังมีผอ.กอล์ฟคดีปล้นทองในพื้นที่จังหวัดลพบุรีก็มียังมีจ่าจักรพันธ์คดีกราดยิงที่โคราชครับแล้วก็มีโต๊ะจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงฮะทั้งหมดทั้งมวลที่ตั้งชื่อโต๊ะนี่นะสร้างความฮือฮาครับให้กับลูกค้ามาใช้บริการเป็นอย่างมากครับคราวนี้ฮะเจ้าของร้านนะคือคุณสุชัญญาบอกแบบนี้ครับตัวเองกับสามีเนี่ยเป็นคนจังหวัดยโสธรนะฮะเปิดร้านลาบแล้วก็อาหารอีสานเนี่ยมากว่าสิบปีแล้วมีเมนูอาหารหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกทานครับแต่ละเมนูเนี่ยรับประกันความอร่อยความแซ่บครับส่วนป้ายต่างๆที่ใช้ชื่อบุคคลแทนเลขโต๊ะเพราะอยากจะหาจุดดึงดูดลูกค้าหรือว่าจุดขายนั่นเองนะครับตัวเองเนี่ยชอบติดตามข่าวสารเลยเอาชื่อคนดังเนี่ยทำเป็นป้ายโต๊ะแทนนะครับแถมยังได้ผลนะมีลูกค้านะแห่เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากครับอ่ะไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
อุ้ย ค่ะ
ถึงติดป้ายชื่อคนดังแบบเนี้ยครับ
อ๋อ จะได้ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครเอาแนวความคิดมาจากไหน
จ้ะ คิดเอง
คิดเอง
จ้ะ
เมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้มีใช่ไหม
ฮะ
เมื่อก่อนไม่ได้มีใช่ไหมครับ
ไม่ได้มี
แล้วเราคัดเลือกคนคือคัดเลือกป้ายยังไง
คดีดัง
แล้วตั้งแต่ติดป้ายมาเป็นไงลูกค้า
ก็ปกติ แต่เขาก็มีคนถาม แล้วก็ชอบ
ติดเพื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของโต๊ะคนลูกค้าใช่ไหมแทนที่เราจะเขียนเบอร์แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ จ้ะถ้าใครอยากมีโต๊ะก็ไปก่อคดีมา
อ๋อ
โอ้โห ชื่อแต่ละโต๊ะนี่นะ เวลาเรียกทีนี่มันหวาดเสียวเหลือเกินนะ
หวาดเสียวไม่กล้านั่งเลยนะ
ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าเยอะกว่านี้เพิ่มอีกสักโต๊ะนะ มีมีสักชื่อหนึ่งนะ
ชื่ออะไรคะ
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
โอ้ โอ้เลยดำน้ำพี่แบงค์เสียงดังจังเลยอ่ะอุ้ยเบาๆค่ะอะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ